ไม่มั่นใจหนักมากเพราะร่องรอยจากสิว ต้องตัดหน้าม้ามาปกปิด พยายามรักษายิ่งหนักกว่าเดิม ภายนอกดูสดใสแต่ข้างในแทบร้องค่ะ แทบไม่อยากส่องกระจกเวลาเช็ดเครื่องสำอางเลย เพราะมันคอยกวนใจอยู่ตลอด ลองมาแทบทุกตัวที่เขาว่าดีเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น เพื่อนเลยแนะนำมาลองใช้โปรแกรม Aura Booster พอรู้ว่าเป็นตัวช่วยเรื่องสิวดีขึ้นภายใน สี่ ขั้นตอนกับ หนึ่ง Laser และ สาม ทรีทเมนต์ในการบำรุงดูแลหน้าเลยอยากจะมาลองพิสูจน์กับตัวเองว่าดีแค่ไหนค่ะ บอกเลยว่าฟินมากค่ะ รับรู้ได้เลยว่าการดูแลผิวหน้าแบบจัดเต็มทุกขั้นตอน ไม่ต้องเหนื่อยบำรุง หรือเสียเงินฟรี ต่อจากนี้ก็คือกล้าวางใจให้ Fuchsia Clinic ช่วยดูแลหน้าให้แล้ว เพราะว่าผลลัพธ์ได้ตรงตามที่ต้องการทุกอย่างเลยค่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกได้หลังทำเสร็จคือความกระจ่างใสขึ้น แถมปัญหาสิวที่อยู่ตรงหน้าผากมีความจางลงและอักเสบน้อยลง ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจากการที่อยากลองจะได้ผลลัพธ์เกินคาดขนาดนี้ แนะนำต้องมาลองด้วยตัวเองจริงๆค่ะ